สวัสดีครับ
เอาไว้ อ่า
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ มาแล้วสำหรับสินค้าที่เราสั่งทางเน็ตนะครับ จาก LAZADA ให้เครดิตเขาหน่อยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับการสั่งของทางเน็ตนะฮะ อันนี้เราเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขากลัวกันเขากลัวที่ว่า สั่งแล้วของไม่มานะครับ สั่งแล้วตัดบัตรเกินบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ฮะแต่ที่นี่ใช้วิธีการสั่งแบบเก็บเงินปลายทางครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ LAZADA นะครับ ก็เว็บไซต์ที่เขาเปิดมานานแล้วครับ เป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับ LAZADA นี่ครับ เชื่อถือได้นะครับ ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับ ก็ราคาไม่ได้บวกเลยนะครับ ราคารวมอยู่ในเน็ตแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆสั่งก็จะบอกมาแล้วนะครับ ว่ารวมอะไรบ้างนะครับ นี่คือรายการ item ของสินค้านะครับ Product name นะครับ มี ชื่ออะไรเอ่ย Viker Lab Snake board อ๋อแสดงว่ามาด้วยกันนะฮะ Snake board แกะไหม Snake board เป็นยังไงผมไม่ทราบนะ Snake board น่าจะคล้ายๆกับสเก็ตบอร์ดนะครับ ของน้องเอิร์ฟนะฮะ1,500นะครับ โอ้ยสองตัวเลยของน้องเอิร์ฟสองตัวนะครับ Snake board สีเขียวด้วยนะครับ 1,670 บาทนะครับ แล้วก็มีบิล เอ๊ะบิลของ ส่วนนี้จะเป็น ยี่ห้อ ฟินนะเขาเรียกฟินนะ ฟินยี่ห้ออะไรเอ่ย มาเลสนะครับยี่ห้อ Mares Wave นะครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นสองกล่องนะเนี่ย
สองกล่องสองกล่อง เดี๋ยวลองแกะดูของเอิร์ฟหน่อย เขาบอกว่ามันเป็น snake board คำว่า snake นี่น่าจะแปลว่างูนะอ๋อแสดงว่าบอร์ดงูนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนครับ
เป็นสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดก็วันนั้นขาหักแขนหักไปทีแล้วครับไม่เข็ดนะครับสั่งมาอีกนะน้องเอิร์ฟนี่
เพราะว่าที่ทำให้เขาแขนหักเพราะว่ามัน broken แล้วอ่ะหนูเนี่ยมันพังแล้ว
อ๋อ
ก็เลยซื้อตัวใหม่มา
ตัวไหนนะตัวที่เกิดเหตุเดี๋ยวผมดู
ตัวที่เกิดเหตุคือตัวนู่นอยู่นะ
ไหน
นู่น
ตัวที่ทำให้น้องเอิร์ฟเขา
หักแล้ว
อ๋อตัวนี้นะครับ ทำให้น้องเอิร์ฟเขาแขนหักนะครับเข้าเฝือกอยู่นะฮะ เขาบอกว่าตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ snake board นี่เขาเรียก snake board อ๋อมันหักตรงไหนเงี้ย
มันหักด้านใน
อ๋อหักด้านในเหรอ นี่ครับวันนั้น
โอ้โหอย่างดีเลยครับนี่
เล่นตัวนี้แหละ
อย่างดีเลยครับมีกระเป๋าด้วยครับ
แบบนี้เหรอ อ๋อมีกระเป๋าด้วยอ๋อนี่เวลาเราพกไปเล่นได้นะครับแบบนี้นะ มีล้อด้วย
ของคุณลูกชายไงชอบมาก
อ๋อก็คล้ายๆกันก็เหมือนเดิมอ๋อมีน็อตขันด้วย
ของ
อันนี้ไว้แต่ง
อ๋อก็สั่งสีน้ำเงิน
น็อตไว้แต่ง
โอ้โหมันเล่นยากนะคะเนี่ยบอกให้
มันเล่นยากแหละนี่ของเก่าอันนี้นะที่ทำให้เขาขาแขนหักนะ เวลาขึ้นนะครับต้องขึ้นทีละขาเขาบอกงั้นนะ ถ้ากระทรงตัวได้แล้วก็คือจบครับตัวนี้ครับ
ไหนนับตัวนี้อีกตัวอยู่ไหนคะ
แล้วก็โยกโยกอ่ะ